ดอกหอมหญ้า แกรสเลิกเพิ่นว่า ลมบัดนี้ลมยามแลง ลมตอนแลงแลง ดอกไม้ป่า สวย เห็นสวยดีเนาะจ้ะ อันนี้ซื้อเบี้ยผักมาจ้ะพี่น้อง เป็นผักอีตูบ้านเฮาจ้ะ มานี่เป็นพริก พริกดำแดงเพิ่นว่าเนาะจ้ะ Black Red เพิ่นว่า นี่จ้ะ ซื้อเพิ่น อันนี้ก็ผักสลัด ผักอีตูต้นดอกไม้จ้ะ มานี่ก็เป็นเบี้ยผักอีตูจ้ะพี่น้อง เมล็ดแมงลักจ้ะ เพลสลีย์ มานี่ก็เพลสลีย์นะคะ อันนี้ก็สลัดมังโกนจ้ะ มังโกน มังโกนก็ผักสลัดรวม ผักป่าบางชนิดก็เริ่มแก่แล้ว เราก็เริ่มปลูกผักกินเองจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นสะระแหน่จ้ะ ผักกะแยะบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้อง ก็สิ มันเป็นใบลวกๆเนาะบัดนี้ คือ ผักกะแยะ ผักกะแยะ อันนี้เป็นต้นแตงจ้ะพี่น้อง แตงข้าง แตงข้างฝรั่งจ้า นี่ก็ซื้อต้นสำเร็จเพิ่นมาจากต้นเบี้ยน้อยเพิ่นน่ะจ้ะ เบี้ยน้อยๆ กล้าเองบ่เป็นนำเขาดอกจ้ะ หน่วยเพิ่นก็สิยาวประมาณน่ะจ้ะในรูปนะ อันนี้มานี่ก็เป็นแมงลักจ้า ผักอีตูจ้ะ กำลังขึ้น โอ้ย ดีใจ แสดงว่าข้อยกล้าเลิก กล้าเป็นนำเขาอยู่ตัวนี้ นำเขาเจ้าเป็นอยู่ตัวนี้ อันนี้ก็แมงลักอีกจ้า กล้าไว้ กล้าไว้ถ้าพี่สาวจ้ะ เดี๋ยวพี่สาวกับหลานสิมาเยี่ยมเดือนหน้า อันนั้นผักคะน้าจ้า กำลังขึ้นเลย อันนั้นขึ้นหลายแฮงคะน้า คะน้า คะน้า โอ้ย ดีใจ ดีใจ มานี่ก็คะน้าอีกจ้า เพิ่นเอาเนาะจ้ะพี่น้อง เอามาไว้ในเฮือนผักเพิ่นก็ขึ้นเนาะจ้ะ อันนี้ก็แตงจ้า แตงดอง แตงจิ๋วนะจ้ะพี่น้อง ที่เฮาซื้อร้านแขกนะจ้ะ เพิ่นสิเป็นตุ่ม แตงตุ่มจ้ะ แตงตุ่มจิ๋วจ้ะ นี่ลูกเพิ่นก็สิประมาณนี้ ถ้าเพิ่นเป็นหน่วยเนาะค่ะ เพิ่นก็สิดกดก ปลูกพอได้เก็บกินเอง บ่ได้ซื้อเขาเจ้าทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้อง บางอย่างก็ยังต้องซื้ออยู่จ้า อันนี้เป็นมะเขือเทศ เขือส้ม เขือส้มบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้อง นี่ หน่วยแบบนี้จ้ะ ถ้าเพิ่นเป็นหน่วย ถ้าเพิ่นเป็นลูกมาจ้ะ มารีวิวให้เบิ่ง อัปเดตให้เบิ่งที่ปลูกไว้ ปลูกตั้งแต่วันที่ 20 พุ้นค่ะพี่น้อง แสดงว่าอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ขึ้น โอ้ย ผักอีตู่ข่อย ผักอีตู่เป็นพืชล้มลุกที่ดูแลยากเด้อพี่น้อง ถ้าเพิ่นเค็มปุ๋ยขี้งัวหรือว่าขี้ไก่ เพิ่นจะเน่าเลยเด้อจ้ะ เพิ่นสิเน่า ต้องระวังนิดนึงจ้ะ แตงนี่งาม กำลังออกงวงเนาะจ้ะ อันนี้เป็นผักสลัดที่เอามาเหน็บจ้ะ เหน็บแล้วก็เอาผักสลัดผักเคน เพิ่นกำลังต้นเอนจ้ะ เหน็บ เพิ่นถืกน้ำเนาะ เพิ่นถืกอันผ้าคลุม ผักสลัด ผักสลัดแก้ว ผักสลัดนะพี่น้อง อันนี้ผักสลัด 2 อาทิตย์ก็สิเก็บกินได้ค่ะ ประมาณว่า อันนั้นเป็นผักเคนจ้ะ ผักคะน้าใบหยิกจ้ะ พู้นเข้าไปข้างในเพิ่นก็มีจ้ะ เป็นผ้าคลุมอยู่ ข่อยเอาผ้าคลุม อากาศเย็นจ้ะ ปุ๋ยใหม่ผสมขี้งัว เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้อง รีวิวให้เบิ่งใหม่จ้ะ คลุมผ้าก่อน อันนี้เป็นปุ๋ยจ้ะ ปุ๋ยผสม หวังว่าคงสิบ่มีตัวด้วงตัวหยังมาลง อันตัวหนอนนะพี่น้อง หนอนกินผักนะจ้ะ ผสมไว้ล่ะ อันนี้ก็หญ้าบัดนี้ โอ้ย บักอันนั้น สตรอเบอรี่ข่อยออกดอกแล้วตัวนี่ บ่ได้เอาหุ่นหญ้าออกเลย โอ้ย ปลูกโซถิ่มก็สิได้เก็บกินเขาเจ้าได้พี่น้อง เบิ่งหญ้าข่อยก็บ่ได้มาเอาหุ่นออก อันนี้เพิ่นเป็นหล้าจ้ะนี่ อันนี้กินหล้าเดือนสิงหา อันนี้กินเดือนหน้า เดือนจุลี มีสองพันธุ์ พันธุ์นี้กินช้าแน่ พันธุ์นี้ ต้นนี้มาช้า เอ้า อันนี้คือสิมาไวแท้ นี่ นี่จ้ะ ปลูกพอได้เก็บกินเนาะพี่น้องเนาะ เก็บกินเล่นๆ ม่วนๆ จ้ะ หญ้า โอ้ย หญ้าข่อยมาหลายแท้ เบิ่ง จะปลูกผักปลูกหญ้า หญ้าก็เยอะ ยาวมาก โอ้ย สตรอเบอรี่ก็เป็นดอกแล้วพี่น้องเอ้ย